สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เราจะมารีวิวนะครับเป็นตัว iPhone 6s นะครับแต่ว่าไม่ใช่ iPhone 6s ธรรมดา ซึ่ง 6S ตัวเนี้ยเป็น 6S ทองคำเครื่องแรกของโลกนะครับก็เดี๋ยวเราให้ดูความต่างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเราเปิดกล่องตั้งแต่แรกเลยนะครับ กล่องก็แพ็กเกจมาแบบสวยหรูเลยนะครับ เป็นกล่องแข็งนะครับ สีขาวแล้วก็สกรีนมาคำว่า Gold and Co London นะครับแล้วก็ข้างในนะครับเป็นกล่องที่เป็นกล่องไม้นะครับ ดีไซน์มาแบบคือหนักมากยกแทบไม่ไหวนะครับ แล้วก็ปุ่มกดด้านหน้านะครับ มีปุ่มสีทองแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะเรียกว่าหรูกันเลยทีเดียวนะครับ ข้างในก็เป็นกำมะหยี่สีดำนะครับ แล้วก็มีสกรีนคำว่า Gold and Co London เหมือนเดิมนะครับ ด้านในนะครับตัว iPhone ทองคำนะครับ มีอะไรมาให้บ้าง เป็นคู่มือนะครับ ซึ่งแกะออกมา มีอะไรไหมนะครับ ก็มีที่ถอดซิมนะครับ ก็เหมือนปกติทั่วไปนะครับ เป็นที่ถอดซิมเหมือน iPhone ธรรมดานะครับ อ่ะ มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ ก็ใส่ซองกันกระแทกมาอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาแกะดูกันว่าตัวเครื่องจะเป็นอย่างไร อันนี้เป็น 6 นะครับ เป็น 6S นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดของ iPhone นะฮะ นี่แกะออกมานะครับ มีพลาสติกหุ้มมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมเอาออกมาเลยแล้วกันนะครับ ติดฟิล์มกันรอยมาเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห ด้านหลังเงาวับเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น number 001 นะครับ เครื่องแรกของโลกจริงๆนะครับ 001 นะครับ เดี๋ยว insert ภาพให้ดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ คือ iPhone 6s นะครับ มันดีไซน์ไม่ต่างกับ iPhone 6 อยู่แล้ว แต่ว่าต่างกันที่ข้างในนะครับ ตัวนี้เป็นทองคำ 24K แท้นะครับ นี่ดูนะครับ ความเงา ใครที่ชอบแบบความหรูหรานะครับ เรียกว่าชอบแบรนด์เนมนะครับ ชอบของที่มันไม่เหมือนชาวบ้าน ชอบความ high กว่าคนอื่นนะครับ ต้องได้จับนะครับ เพราะว่าเวลาจับเนี่ยมันรู้สึกความรู้สึกมันคนละอย่างกับ iPhone ธรรมดา อันนี้ผมให้ดูอันนี้เป็น 6 Plus ตัวเก่านะครับ เป็นสีทองนะครับ ซึ่งอันนี้นะฮะทองคำ 24K กับทองที่เป็นของ Apple ธรรมดามันจะต่างกันเยอะมากนะครับ อันนี้ผมใช้กล้อง GoPro ถ่ายอยู่ มันอาจจะภาพอาจจะสะท้อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรา insert ให้ดูกันอีกทีแล้วกันเนาะ อ่ะ ผมเปิดเครื่องมานะครับ ก็เปิดได้ตามปกติ แต่ว่าเราจะยังไม่เซตเครื่องอะไรทางนั้นนะครับ นี่นะครับ สวัสดีนะครับ คือการใช้งานก็เหมือน iPhone ทั่วไปเลยครับ แต่ว่าคุณได้ถือทองคำใช้งานตลอดเวลานะครับ อ่ะ เรามาดูข้างในกันอีกนิดนึงดีกว่านะครับ ในกล่องว่าในกล่องความพรีเมียมของมันเนี่ยมีอะไรแถมมาอีกบ้างนะครับ กล่องมี 2 ชั้นนะครับปึ๊บนี่นะครับ เปิดออกมานะครับ ที่สำคัญเลยนะฮะ เราจะถือ iPhone ทองคำทั้งทีนะครับ เราจะขาดอันนี้ไปไม่ได้นะครับ เรียกว่าใบ cer นะฮะ ผมชอบมากนะครับ คือความพรีเมียมของมันนะครับ นี่ฮะ คือตรงนี้นึกถึงเวลาเราดูภาพยนตร์ฝรั่งตอนแบบภาพยนตร์โบราณนะครับ ที่จะมีแบบขี่ม้าไปฆ่าตัดคอกันนะฮะ ก็จะมีคลั่งปั๊มลงไปนะครับ นี่เป็นใบ cer แบบของแท้เลยนะครับ ว่า iPhone ทองของคุณเครื่องนี้มันคือเครื่องแรกของโลกนะครับ นี่นะฮะ ใครที่ชอบความพรีเมียมผมว่าต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ ในกล่องนะครับชั้นที่ 2 นอกจากใบ cer แล้วนะครับมีตัวนี้แถมมานะครับเมื่อกี้ที่ให้ดูไปมันเป็นอันธรรมดาที่แถมกับ iPhone ทั่วไปนะครับแต่ว่าถ้า iPhone ทองคำที่ถอดซิมนะครับก็ต้องเป็นทองคำครับเป็นทองคำแท้นะครับแถมมาให้ 2 อันเหตุผลไม่รู้นะครับอาจจะเพราะว่ากันหายแต่ใครทำหายก็คงแย่แล้วล่ะนะฮะอ่ะแล้วก็มีซองหนังนะครับมาให้ด้วยนะครับซองหนังดูใกล้ๆนิดนึงนะครับถ้ามันไม่ชัดเดี๋ยวผม insert ให้ดูอีกทีนะครับนี่ซองหนังนะครับแล้วก็มีนี่ครับที่ชาร์จนะฮะที่ชาร์จก็ปกตินะครับเป็นหัวชาร์จแบบฮ่องกงก็ต้องใส่ตัวแปลงนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีหูฟังมาให้นะครับซึ่งก็แถมตามปกติที่ iPhone แถมมานะครับหูฟังแล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับซึ่งอันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าที่มันดู high ก็คือจะเป็นตัวใบ cer นะครับแล้วก็ตัว iPhone ที่เป็นสีทองนะครับก็เวลาใช้ก็คงต้องระวังกันนิดนึงนะครับก็ไม่กล้าจับเยอะเดี๋ยวจะตกนะฮะเราเก็บก่อนแล้วกันนะครับก็เพื่อนๆดูแล้วถ้าตอนนี้อยากได้นะครับเหมือนผมจะมาขายใช่ไหมแต่ความจริงแล้วเราไม่ได้จะมาขายนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับมูลค่าอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้นะครับเราเอามาแจกนะครับวันนี้ซึ่งการแจกของเรานะครับง่ายๆเลยคือตอนนี้บริษัทเรานะครับชื่อว่าบริษัท Innova เรากำลังทำโปรเจกต์หนึ่งนะครับซึ่งอยากจะเหมือนเป็นเกมเกมหนึ่งที่ให้เพื่อนๆแล้วก็ทุกท่านนะครับที่อยากจะเล่นเกมกับเราในการแจก iPhone ครั้งนี้นะครับเป็น iPhone ทองคำซึ่งผมไม่ได้มีแค่เครื่องเดียวนะครับความจริงในมือผมตอนนี้มีอยู่4เครื่องนะครับนี่นะครับรวมเครื่องเมื่อกี้ด้วยนะฮะมีอยู่4เครื่องนะครับรวมเมื่อกี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับฟังกติกากันเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะร่วมกับเรานะครับนี่นะฮะเรามี product ตัวหนึ่งครับชื่อว่า Panana นะครับPanana นะครับเป็น product ลดน้ำหนักนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นเกมกับเรานะครับแค่มาช่วยเราขาย product นี้ครับเดือนละ60กล่องไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับคือขาย60กล่องต่อเดือนก็ inbox เข้ามาได้เลยนะครับถ้าคุณเป็นนักขายที่คุณคิดว่าคุณเจ๋งคุณขายของได้เราไม่ต้องการคนที่บอกว่าตัวเองขายของไม่เป็นนะครับเราต้องการนักขายเราต้องการคนที่อยากจะขายของนะครับมาเล่นเกมกับเราแค่เดือนละ60กล่องนะครับคุณก็รับ iPhone ไปเลยนะครับผมแล้วก็ดูด้วยนะครับว่าด้านหลังของที่เราแจกนะครับเมื่อกี้เนี่ย001นะครับอันนี้เลข99นะครับด้านหลังเราเลือกมาเลขแบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้เป็นตัวเลข88นะครับแล้วก็มีอีกอันนึงเป็นเลข022นะครับเยอะมากนะครับมี4เครื่องนะครับอันนี้เป็นเกมแรกที่เรามาให้เล่นกันนะครับ60กล่องต่อเดือนครับ inbox เข้ามาเลยนะครับสุดยอดมาร่วมกับเราครับเจ๋งจริงๆนะครับยังไงวันนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะครับแล้วก็ที่วางอยู่เนี่ยนะครับเป็นรางวัลต่อไปมินิคูเปอร์นะครับรอดูคลิปต่อไปแล้วกันว่ากติกาจะเป็นยังไงขอบคุณมากครับแล้วเราเจอกันนะครับสวัสดีครับ